สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวจีนและอาเซียน หลังเกมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียไทยชนะจีน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทยชนะทีมชาติจีนทำให้ทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 ได้สำเร็จ จากเพจสมาคมวอลเลย์บอลแห่งชาติจีนและสมาพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ก็มีชาวจีนและอาเซียนได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวจีนท่านแรกครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นทีมชาติไทยและแฟนวอลเลย์บอลไทยทุกคน ที่ทีมชาติไทยสามารถคว้าแชมป์เอเชียได้สำเร็จ ส่วนทีมชาติจีนก็ยังคงสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม เพราะยังมีอีกหลายทัวร์นาเมนต์ให้สู้ต่อ ท่านต่อไปครับ ทีมเวิร์กสปิริตและทัศนคติที่ดีกับเกมการแข่งขัน เป็น key สำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ในครั้งนี้ ยินดีกับทีมชาติไทยกับแชมป์สมัยที่ 3 แล้วเจอกันใหม่ในทัวร์นาเมนต์หน้า ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ผู้เล่นทีมชาติไทยใช้บอลเร็วเล่นงานผู้เล่นทีมชาติจีนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ การหลบบล็อกที่ดีที่สุดคือการเล่นบอลเร็วโดยไม่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นทีมชาติจีนตั้งกำแพงบล็อก ชื่นชมโค้ชทีมชาติไทยที่วางแผนการเล่นได้ดีมาก ท่านต่อไปครับ และแล้วประวัติศาสตร์ก็กลับมาซ้ำรอยอีกครั้ง เหมือนในปี 2009 ที่ทีมชาติจีนเข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติไทยที่ประเทศเวียดนาม ครั้งนั้นทีมชาติไทยเป็นฝ่ายชนะสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์ครั้งแรก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ก่อนเกมก็แอบหวั่นใจว่าเหตุการณ์เมื่อปี 2009 มันจะกลับมาซ้ำรอยอีกครั้ง สุดท้ายมันก็เกิดยินดีกับผู้เล่นทีมชาติไทยและแฟนวอลเลย์บอลไทยทุกคนด้วยนะ ส่วนทีมชาติจีนก็ต้องไปต่อกับทัวร์นาเมนต์หน้า ท่านต่อไปครับ ผู้เล่นทีมชาติไทยชุดนี้แทบจะเป็นชุดเดียวกันที่เคยชนะทีมชาติจีนในรายการ VNL ในทางจิตวิทยาทีมชาติไทยได้เปรียบ เพราะดูตามรูปเกมผู้เล่นทีมชาติไทยจะดูผ่อนคลายมากกว่าผู้เล่นทีมชาติจีน ท่านต่อไปครับ เหมือนเป็นการรีแมตช์ชิงชนะเลิศเมื่อปี 2009 ทุกอย่างจบเหมือนเดิม ทีมชาติไทยได้แชมป์ส่วนทีมชาติจีนรองแชมป์ยินดีกับผู้เล่นทีมชาติไทยส่วนผู้เล่นทีมชาติจีนก็ยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม กีฬาไม่แพ้ก็ชนะ ท่านต่อไปครับ ผู้เล่นทีมชาติจีนทุกคนทำได้ดีแล้ว ถึงแม้จะพลาดแชมป์แต่ก็ไม่เป็นไรทัวร์นาเมนต์หน้ายังมีให้สู้ต่อ ยินดีกับผู้เล่นทีมชาติไทยและแฟนวอลเลย์บอลไทยทุกคน ส่วนแฟนวอลเลย์บอลจีนก็ต้องเชียร์กันต่อไป ท่านต่อไปครับ ทุกองค์ประกอบของทีมชาติไทยเหมาะสมแล้วสำหรับการเป็นแชมป์ทีมมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ เริ่มตั้งแต่แมตช์แรกจนถึงแมตช์สุดท้ายของทัวร์นาเมนต์นี่แหละคุณสมบัติเด่นของทีมที่เป็นแชมป์ยินดีด้วยนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ส่วนมากแชมป์แต่ละรายการจะมีคุณลักษณะแบบนี้ ออกสตาร์ทอาจจะไม่หวือหวาแต่จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนมาพีคสุดในแมตช์ชิงชนะเลิศ ยินดีกับทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้ทีมชาติจีนสู้ต่อไป ท่านต่อไปครับ การคว้าแชมป์ของทีมชาติไทยไม่ได้หมายความว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งกว่าทีมชาติจีน แต่องค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดของทีมชาติไทยดีกว่าทีมชาติจีน ยินดีกับทีมชาติไทยสำหรับแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 ท่านต่อไปครับ ต้องขอชื่นชมโค้ชทีมชาติไทยที่แก้เกมมาดีมาก รู้วิธีเอาชนะผู้เล่นทีมชาติจีนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ บอกตรงๆแมตช์นี้ความสูงของผู้เล่นทีมชาติจีนทำอะไรผู้เล่นทีมชาติไทยไม่ได้มากอย่างที่ควรจะเป็น ท่านต่อไปครับ จบทัวร์นาเมนต์นี้อันดับโลกของทีมชาติไทยน่าจะขยับขึ้นอย่างน้อย 1-2 อันดับ รายการต่อไปที่อาจจะได้เจอกันอีกครั้ง ก็มีรายการ VNL คัดโอลิมปิกเกมและเอเชียนเกมแล้วเจอกันใหม่นะ ท่านต่อไปครับ ก่อนเกมรอบ 4 ทีมสุดท้ายเคยวิเคราะห์ว่าทีมชาติไทยจะได้เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศถ้าไม่เจอกับทีมชาติจีนซะก่อน และก็เป็นอย่างที่คาดการเอาไว้ แต่ก็ไม่คิดว่าทีมชาติไทยจะชนะทีมชาติจีนและคว้าแชมป์เซอร์ไพรส์มาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า บอกตรงๆว่าการคว้าแชมป์ของทีมชาติไทยมันคือเซอร์ไพรส์จริงๆ หลังจากที่ทีมชาติจีนผ่านเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายมันก็ทำให้ฉันมั่นใจว่าทีมชาติจีนต้องได้แชมป์แน่นอน ไม่ว่าจะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นอีกครั้งหรือทีมชาติไทยก็ตาม ทัศนคติของชาวอาเซียนท่านแรกครับ ทีมชาติไทยทำหน้าที่เป็นตัวแทนของอาเซียนได้สมบูรณ์แบบมาก ในฐานะแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียขอแสดงความยินดีด้วย หวังว่าอนาคตพวกคุณจะนำประสบการณ์มาพัฒนาวงการวอลเลย์บอลอาเซียนนะ ท่านต่อไปครับ ทีมชาติไทยคือหนึ่งเดียวในอาเซียนที่ได้แชมป์เอเชีย ขอบคุณทีมชาติไทยจากแฟนคลับฟิลิปปินส์ที่ทำให้เอเชียรู้จักวอลเลย์บอลอาเซียน หวังว่าวงการวอลเลย์บอลอาเซียนจะเติบโตไปพร้อมกับทีมชาติไทยนะ ท่านต่อไปครับ ทีมชาติไทยเปรียบเสมือนหน้าตาของอาเซียน แชมป์เอเชียก็เหมือนเป็นความภาคภูมิใจของอาเซียนด้วยเหมือนกัน อย่างน้อยวงการวอลเลย์บอลอาเซียนก็ไม่น้อยหน้าชาติในโซนไหนของเอเชีย ยินดีด้วยจากมาเลเซีย ท่านต่อไปครับ ถึงแม้ฉันอยากจะให้ทีมชาติเวียดนามของฉันชนะทีมชาติไทยมากสักเพียงใดก็ตาม แต่เมื่อทีมชาติไทยประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ได้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย หวังว่าอนาคตทีมชาติเวียดนามจะประสบความสำเร็จบ้าง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ถ้าอยากให้ทีมชาติเวียดนามประสบความสำเร็จเหมือนทีมชาติไทย สมาคมโค้ชและผู้เล่นต้องเร่งพัฒนา ส่วนแฟนวอลเลย์บอลอย่างพวกเราก็ต้องปรับทัศนคติใหม่ ชนะก็ร่วมยินดี แพ้ก็ให้กำลังใจอย่าซ้ำเติม ท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยจากสิงคโปร์ ทัวร์นาเมนต์นี้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากเหมาะสมแล้วกับตำแหน่งแชมป์เอเชีย หวังว่าจะประสบความสำเร็จกับทัวร์นาเมนต์ต่อไปอีกนะ จะคอยเชียร์ในฐานะอาเซียนด้วยกัน ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้สนุกตื่นเต้นคู่ขี้สูสีเปรียบเสมือนแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ทีมชาติไทยไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกครั้งที่เชียร์ยินดีกับแชมป์เอเชียจากเมียนมา หวังว่าสักวันหนึ่งวอลเลย์บอลทีมชาติเมียนมาจะมีโอกาสได้เข้าร่วมแข่งขันรายการนี้ ท่านต่อไปครับ กีฬาวอลเลย์บอลในกัมพูชาก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน ส่วนหนึ่งก็มาจากกระแสของทีมชาติไทย การคว้าแชมป์เอเชียของทีมชาติไทยในปีนี้คงจะสร้างกระแสให้เยาวชนกัมพูชาหันมาเล่นกีฬาวอลเลย์บอลมากขึ้น ท่านต่อไปครับ นั่งดูถ่ายทอดสดผ่านทางทีวีไทยอยู่ที่บ้าน บอกเลยตื่นเต้นลุ้นไปกับแฟนวอลเลย์บอลไทยที่อยู่ในสนามด้วย ยินดีกับแฟนวอลเลย์บอลไทยและทีมชาติไทยที่สามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จจากลาว ท่านต่อไปครับ แชมป์เอเชียสมัยนี้เป็นสมัยที่ 3 ของทีมชาติไทย แชมป์สมัยแรกได้ที่ประเทศเวียดนามส่วนสมัยที่ 2 และ 3 ก็ได้ในประเทศไทย ยินดีกับทีมชาติไทยที่ประสบความสำเร็จจากแฟนคลับวอลเลย์บอลบรูไน นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวจีนและอาเซียน ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ